بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ขอเริ่มคำถามในรายการอิสลามมีคำตอบเป็นคำถามแรกเลยนะครับเพราะว่า คำถาม สองสามคำถามนี้น่าสนใจนะครับ คำถามแรกมาจากจังหวัดนนทบุรีปัญหาครอบครัวอีกแล้วพี่น้อง เขาถามว่าสามีภรรยาเนี่ย มีความคิดเห็นต่างกันในเรื่องต่างๆหลายเรื่องเกือบทุกเรื่องเลย สามีอยากจะซื้อของสิ่งหนึ่ง ภรรยาไม่เห็นด้วย ซึ่งอะไรที่ภรรยาชอบสามีก็ไม่ชอบอะไรที่สามีชอบภรรยาก็ไม่ชอบ ก็เลยถามว่าจะมีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไร ตามหลักการอิสลาม จากจังหวัดนนทบุรี ยุ่งเหมือนกันนะพี่น้อง คนสองคน มีรสนิยมที่แตกต่างกัน มีความชอบไม่ชอบแตกต่างกัน นี่แหละคือมนุษย์พี่น้อง นี่คือมนุษย์นะ ทีนี้พี่น้องไม่ต้องไป ตกใจอะไรมาก ปัญหาเนี่ย เป็นปัญหาที่อิสลามมีทางแก้ไขอิสลามมีทางออกพี่น้อง ซึ่ง เป็นเรื่องที่เราต้องค่อยๆศึกษา จากหลักการของศาสนานี่แหละ โดยเกิดความเชื่อมั่นนะครับว่าถ้าเอาอิสลามไปแก้ไข ทุกอย่างสามารถที่จะ อะไรนะกำจัดปัญหาต่างๆได้อย่างสมบูรณ์ นะครับกำจัดปัญหาต่างๆได้ทุกปัญหา ถ้าทั้งคู่มีอิสลามนะ คนที่เป็นเจ้าบ่าวขอโทษทีคนที่เป็นสามีก็มีอิสลามมีอีมานคนที่เป็นภรรยามีอิสลามมีอีมานแก้ไขได้หมดเลย ดังนั้นไอ้ความคิดที่มันต่างกันน่ะถ้าหากว่าเอาศาสนามาแก้ไข ทุกอย่างราบคาบทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีทั้งสิ้นเลยนะครับ ปัญหาเนี่ยพี่น้องสามีชอบอย่างหนึ่งภรรยาไม่ชอบไอ้ที่ที่ภรรยาชอบสามีไม่ชอบ แก้ไขแบบนี้ แบบอิสลามนะพี่น้อง ปัญหานี้เนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน อารุ่มอร่วย เมตตา แล้วก็ฟังเหตุผล ทันไหมพี่น้องเอาไม่ทันบอก ปัญหานี้นะ ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน อารุ่มอร่วยคือผ่อนปลนให้แก่กันและกันเมตตาให้แก่กันและกันแล้วก็ฟังเหตุผลของกันและกัน สมมุติว่าของอย่างหนึ่งเนี่ยนะ ของอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ภรรยาไม่ชอบ แต่สามีชอบจะซื้อ เอาก็มานั่งคุยกัน อารมณ์อร่วยให้กันและกันแล้วก็ให้เกียรติกัน สามีบอกว่าเออเหตุผลที่ซื้อนี่นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ภรรยาก็ต้องให้เหตุผลนะไม่ชอบนี่ต้องให้เหตุผลด้วยอ้าวถ้าเกิดภรรยามีเหตุผลเพียงข้อเดียวแล้วก็เป็นเหตุผลที่มันมันรู้สึกว่าเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักที่น้อยกว่า ส่วนสามีมีเหตุผลที่หลายข้อแล้วก็มีเหตุผลที่มีน้ำหนักมากกว่าเยอะภรรยาก็ต้องให้เกียรติสามี ใช่ไหมอ้าวสามีชอบภรรยาไม่ชอบสามีก็บอกว่ามีเหตุผลอย่างเนี้ยภรรยามีเหตุผลที่เหนือกว่าสามีต้องให้เกียรติเมตตาต่อภรรยา ถ้าใช้วิธีนี้นะทุกอย่าง ทุกอย่างที่เป็นปัญหาสามารถที่จะ กำจัดปัญหาต่างๆลงนั้นได้แล้วก็ทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันคลี่คลายไปในทางที่ดี สาเหตุที่มัน ปัญหาไม่จบนี่นะผมดูไว้ ผมคิดว่าอย่างเดียวนะพี่น้องคิดแบบผมหรือเปล่า ก็คือจะเอาชนะกันต่างคนต่างไม่ยอมกัน เธอชอบฉันไม่ชอบสักอย่างอ่ะฉันเป็นสามีอ่ะ ภรรยาก็บอกเอ้าฉันก็เป็นภรรยาเนี่ย เอาหรือเปล่าเรามาหย่ากันอ้าวเดี๋ยวก็ไปนู่นเลยใช่ไหม ไม่ยอมกันจะเอาชนะกันตรงนี้เนี่ย ละเอาเรื่อง อะไรนะเรื่องความต้องการส่วนตัวเอาไว้ก่อน ดูที่เหตุที่ผล นะครับเหตุผลของใครดีกว่าก็ต้องยอมรับต้องให้เกียรติต่อกันและกัน ต้องฟังเหตุผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามีเนี่ยนะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำดีต่อภรรยาเนี่ยให้มากๆเพราะคนทำดีกับภรรยาเนี่ยนะ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชมเชยอย่างยิ่ง คียารุฮุมคียารุฮุมลินิซาอิฮิม <coughs> คนที่เป็นคนที่ดีที่สุด ก็คือคนที่ดีที่สุด ที่ทำดีกับภรรยา ใครก็ตามแต่ที่ดีที่สุดท่านนบีชมเชยว่าคือคนที่ทำกับภรรยาในลักษณะที่ดีที่สุด ปฏิบัติให้เกียรติเมตตา นะครับอภัยอลุ่มอล่วย ตามใจนะแต่ที่ตามใจในสิ่งที่ดีนะไม่ใช่ตามใจในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยไม่ได้นะไอ้อย่างเนี้ยถ้าเอาอิสลามมามาจับเอาอิสลามมาแก้ไข แล้วก็ละ ละไอ้ความทิฏฐิการจะเอาชนะนี่นะเอาไว้เบื้องหลัง ไอ้การจะเอาชนะเนี่ยบางทีมันไม่มีเหตุผลหรอก บางทีจะแกล้งกันนะครับก็ขอให้เราเมตตาอภัยกันให้มากๆนะครับแล้วก็ให้ความรักกันมากๆแล้วก็เมตตากันมากๆเอาเหตุผลเข้ามาตัดสินแล้วก็มีความสบัดอดทนแล้วก็มีการให้เกียรติซึ่งกันและกันให้มากๆตรงนี้ปัญหาต่างๆจบ แต่ถ้าหากว่าเอาทิฏฐิ จะเอาชนะเนี่ยผมดูแล้วปัญหาเนี่ยดูดูแล้วที่มันใหญ่ที่สุดของปัญหาที่พี่น้องจากไหนจากนนทบุรีถามมาเนี่ยคือจะเอาชนะกันไม่อารุ่มอร่วยไม่ให้เกียรติไม่เมตตาแล้วก็ไม่ฟังเหตุผลของกันและกัน ถ้าคนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง เขาย่อมจะมีเหตุผล เขาย่อมจะอารุ่มอร่วยให้แก่คนที่ตนเองรัก ขอให้เรารักกันจริงๆเมตตากันจริงๆ แต่ว่าปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว เริ่มเกลียดกันแล้วใช่ไหมล่ะ เริ่มเบื่อกันแล้วใช่ไหมล่ะปัญหาตรงเนี้ยจึงเกิดขึ้น แต่ทำไมรักกันแรกๆทำไมโอ้ตามใจเอาเอาตามใจเธอนะเอาเอาตามใจเธอนะ โดยที่ไม่ได้แจ้งเหตุผลเลยว่าเออที่ให้เนี่ยเพราะอะไร ภรรยาที่ได้มาอยากจะได้สิ่งเนี้ยก็ยังไม่ได้เคยบอกเหตุผลกับสามีเลยว่าที่อยากได้เพราะอะไร บางครั้งลองใจลองใจ พอไอเหตุการณ์แบบนี้มันผ่านไปนานๆขึ้นนานขึ้นก็เริ่มเบื่อกันแล้ว เริ่มเริ่มโกรธกันแล้วเริ่มเริ่มไม่ไว้ใจกันแล้วเริ่มจะเอาชนะกันแล้ว ละตรงนั้นเอาไว้ก่อนความโกรธกริ้วการจะเอาชนะต่อกันและกันละเอาไว้ก่อน อารุ่มอร่วยกัน เมตตากัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ฟังเหตุผลของกันและกันให้มากๆนี่แหละคือทางที่อิสลามได้บอกเอาไว้โดยเฉพาะสามีต้องอภัยให้แก่ภรรยามากๆเพราะท่านนบีนะสอนให้สามีทั้งหลายอภัยแล้วก็เมตตาให้แก่ภรรยาเนี่ยให้มากๆนะครับ คำถามข้อที่สองจากจังหวัดกรุงเทพ พี่น้องกรุงเทพนะครับไม่รู้ว่าย่านไหนถามว่าเวลาละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยควรขอดุอาในเวลาไหนดีที่สุด ละหมาดตะฮัจญุด อ่ะ เอาหะดีษมาตอบก็แล้วกัน บันทึกโดยท่านอิหม่ามอิบนุฮิบบาน ซึ่ง เวลาไหนในขณะที่เรากำลังละหมาดจะขอดุอาดีที่สุดเนี่ย ก็ต้องเอาคำสอนมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่าไปคิดเอาเองว่าโอ้ตรงเนี้ยดีกว่า ตรงนั้นดีกว่า สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราบอกเรากำชับแก่เราเราก็เอาเรื่องนั้นมาปฏิบัติหะดีษระบุอย่างนี้พี่น้อง อันอบีฮุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล อินนะอักรบะมายะกูนุลอับดุมิรร็อบบิฮิวะฮุวะซาญิดุนฟะอักซิรูอัดดุอา เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอิบนุฮิบบาน ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานนะครับว่าแท้จริง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริงในสภาพที่บ่าวของอัลลอฮ์ อยู่ใกล้ชิดอัลลอฮ์มากที่สุดก็คือวะฮุวะซาญิดุนอยู่ในสภาพที่เข้าสู่อยู่ต่อพระองค์ กราบต่อพระองค์ในเวลาละหมาด ท่านนบีก็กำชับอย่างนี้นะฟะอักซิรูอัดดุอา ดังนั้นท่านทั้งหลายจงขอดุอาให้มากๆจึงเป็นคำตอบชัดเจนแล้วนะพี่น้องเวลาละหมาดตะฮัจญุดควรขอดุอาในตอนไหนดีที่สุดเอาละหมาดเสร็จแล้วขอได้ไหมละหมาดเสร็จแล้วก็ขอได้ แต่ว่าดีที่สุดระหว่างที่เราสุญูดเนี่ย นานๆพี่น้องการสุญูดเนี่ยอย่าทำแบบแป๊บๆนะก้มปั๊บอ่านเพียงเที่ยวเดียวซุบฮานะร็อบบิยะนะอะลาอัลลอฮุอักบัรเลย อ่านแบบ เร็วๆเนี่ยสุญูดแบบเร็วๆเนี่ยเป็นการสุญูดที่ ที่ไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นการสุญูดที่ไม่ดีไม่อัฟดอล ไม่ประเสริฐนะครับการสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพี่น้องเราสุญูดกับพระองค์นะ วันหนึ่งอย่างต่ำเนี่ยนะ สิบเจ็ดกับสิบเจ็ดเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่ครั้ง นะสามสิบสี่ครั้ง เพราะเราละหมาดกับอัลลอฮ์เพื่ออัลลอฮ์ละหมาดฟัรดูเนี่ยวันหนึ่งอ่ะสิบเจ็ดรอกอะห์หนึ่งรอกอะห์เราสุญูดสองครั้งอันนี้เฉพาะฟัรดูนะ ละหมาดฟัรดูนะ เราสุญูดกับอัลลอฮ์เนี่ยวันหนึ่งสามสิบสี่ครั้งละหมาดฟัรดู ส่วนละหมาดสุนัตโอ้โห มีทั้งหมดสิบสองรอกอะห์ก็อีกยี่สิบสี่ครั้งในละหมาดซุนนะห์รอวาติบ ยี่สิบสี่กับสามสิบเจ็ดโอ้โหเป็นห้าสิบหกสิบกว่าไปแล้วพี่น้อง นี่คือนี่คือสิ่งที่เราได้สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอามากๆในสภาพที่เราได้สุญูดต่ออัลลอฮ์เนี่ยขอดุอามากๆใครบอกเราครับ อ๋อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับแล้วก็สุญูดนานๆหน่อยเนี่ยเป็นผลดีมากเลยนะพี่น้อง ดียังไงรู้ไหม เราเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเอาศีรษะ อยู่ในที่ต่ำบ้างเนี่ยเลือดมันไม่ลงไปไหลเวียนในในสมอง นะครับ สุญูดนานๆเป็นผลดีมากเลย แต่ว่าสุญูดแล้วด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ผูกพันกับอัลลอฮ์อย่างแน่นแฟ้นแล้วก็ตั้งใจขอดุอา อย่าไปคิดว่าฉันสุญูดนานๆเพื่อให้เลือดมันไหลเวียนนะเดี๋ยวเดี๋ยวได้แค่เลือดไหลเวียนเท่านั้นเองจะไม่ได้อะไรนะก็สุญูดเพื่ออัลลอฮ์แต่นี่ผลดีทางสุขภาพก็มีด้วยดังนั้นสุญูดเนี่ยจึงเป็นท่าทางที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดก็พยายามนะสุญูดนานๆในละหมาดโดยเฉพาะละหมาดตะฮัจญุดสุญูดแล้วขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆประการที่สาม จากบางบัวทองนะ สามีเนี่ยยืนไม่ได้ นั่งละหมาดแบบแบบนั่งนั่งอัตตฮิยานะ นะครับคือพี่น้องนั่งละหมาดเนี่ยขออธิบายนิดนึงก่อนจะถามคำถามเนี่ยนะ การนั่งละหมาดเนี่ยพี่น้องถ้านั่งอัตตฮิยานั่งแบบอัตตฮิยาได้นะหรือนั่งคัดสมาธิขัดสมาธิกับพื้นได้นี่นะ นั่งอย่างนั้นเอานั่งอย่างนั้นก่อนในขณะที่ละหมาดแต่ถ้างอเข่าไม่ได้มันเจ็บเข่าให้นั่งท่าเนี่ยบนเก้าอี้ นะ ทีนี้สามีเนี่ยนั่งนั่งอัตตฮิยานั่งแบบนั้นเนี่ยนั่งละหมาด นะครับ โดยเป็นอิหมัมเนี่ยจะได้หรือไม่ บางคนบอกว่าได้บางคนบอกไม่ได้จากบางบัวทอง พี่น้องอิหมัม สามีของเราเนี่ยเป็นผู้ที่ นั่งยืนไม่ได้ก็นั่งละหมาด สามีเราเนี่ยเป็นอิหมัมเราได้ เวลาเราจะละหมาดตามเราก็นั่งนั่งแล้วก็ละหมาดตามอิหมัม นั่งแล้วก็ละหมาดตามสามีของเรา เพราะมีคำสั่งจากหะดีษบทหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใน อิบนุมาญะห์นะครับอิหม่ามอิบนุมาญะห์เนี่ยได้รายงานหะดีษบทหนึ่งนะครับโดยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อินนามาจุอิลัลอิมามุลิยุตัมมะบิฮิ แท้จริงอิหม่าม ถูกกำหนดให้เป็นผู้ตาม อิหม่ามเนี่ยถูกทำถูกกำหนดให้เป็นผู้ตาม ฟะอิดากับบรฟะกับบิรูดังนั้นเมื่ออิหม่ามตักบีรตุลอิหรอมอัลลอฮุอักบัรท่านก็ตักบีรตุลอิหรอมตามอิหม่าม พออิหม่ามอ่านเราก็นิ่งสดับรับฟังอันนี้เป็นทัศนะหนึ่งที่สามารถปฏิบัติตามได้เมื่ออิหม่ามรุกัวเราก็รุกัวตามอิหม่ามเมื่ออิหม่ามสุญูดฟัสยุดูเราก็สุญูดตามอิหม่าม วะอิดาศ็อลลากออิดันฟะศ็อลลูกุอูดันอัจมาอีน เมื่ออิหม่ามนั่งละหมาด มะมุมทั้งหลายก็ให้นั่งแล้วก็ละหมาดตามอิหม่าม นี่คือหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเอาไว้เพราะนั้นสามีของเรา ยืน นำละหมาดไม่ได้ เอถามว่าแล้วเราจะเป็นเป็นภรรยาเนี่ยจะนำสามีละหมาดได้ไหม อันนี้ไม่ได้นะ มุอัลลัฟทั้งหลายฟังเอาไว้นะ ครับมุอัลลัฟทั้งหลายนี่ฟังเอาไว้นะ คนที่เป็นสามีที่อยู่ในศาสนาอื่นแล้วก็เข้ามารับนับถือศาสนาอิสลามโดยที่ภรรยาอยู่ในศาสนาอิสลามเดิมๆนั่นแหละรู้เท่าไม่ถึงการอ้าวบังบังละหมาดพี่พี่ละหมาดตามฉันพี่ละหมาดไม่ได้นี่พี่ละหมาดตามฉันนะอันนี้ไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้นะจะให้ภรรยาเป็นอิหมัมแล้วก็สามีละหมาดตามเนี่ยไม่ได้แม้ว่าสามีจะ ละหมาด ยังไม่ค่อยจะคล่องก็ตามแต่ เอาเราสอนได้สามียังละหมาดไม่ค่อยคล่องก็ให้สามีละหมาดเดียวๆซะโดยให้เราเนี่ยนั่งดู นะครับนั่งสอนอยู่ข้างๆด้วยการปฏิบัติจริงนี่แหละได้แต่ว่าเราจะไปนำสามีละหมาดไม่ได้ สามีเอาป่วย หัวเข่ามันเจ็บมากเลยแล้วก็ ยืนนำละหมาดไม่ได้ก็ให้นั่งแล้วก็นำละหมาดไป ภรรยาลูกๆโอ้ยืนได้นะ ก็ต้องนั่งเพราะอะไรเพราะอิหม่ามเขานั่งนำละหมาดมะมูมก็ต้องนั่งละหมาดตามอิหม่ามด้วยนี่คือข้อบัญญัติที่อยู่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์